สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สาก็มีคลิปคุณยาย อยู่พอเพียงมาฝากนะคะเพื่อนๆไปเราไปชมคุณยายกันเถอะ
ตื่นเช้ามา ก็ต้องมาสุมไฟให้วัวให้ควายแต่เช้าเลยนะคะเช้านี้
ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าคุณยายคนนี้ก็เป็นพี่สาวของพี่สาเองนะคะเพื่อนๆ
ซักผ้าไปด้วยค่ะ ซักผ้าไปด้วย แล้วก็ สุมไฟให้ควายไปด้วย ชีวิตเด็ก ชีวิตเด็กเลี้ยงควาย <laughs> ฉันไม่ใช่เด็กเลี้ยงควายแล้วนะ หกสิบปีแล้วปีนี้นะ แต่ก็มีความสุขนะกับชีวิต มีวัวมีควายเลี้ยงหลาน คุณยายเลี้ยงหลานอยู่บ้านค่ะ ชีวิตเด็ก ท้อง นา เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดด อยู่กันพี่น้อง ร่วมท้องสองคนฝาแฝด ท่ามกลางสายลมแสงแดด ที่แผดเผาอยู่ตามทุ่งนา เช้าตื่นออกต้อนควาย แบกไถ ไม้มุงเพื่อไป หว่านกล้า กลิ่นโคลนสาบควายติดกายหน้าอายขายหน้า นุ่งดำสวมดำไรค่า วาสนา อาภัพอับจน เอ่อวัวตัวนี้กำลังจะอ้วนแล้วนะคะ สวยด้วยนะ นางกำลังจะตั้งท้องแล้วด้วย กินหญ้าเยอะมากเลย ตาต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัววันละหนึ่งรถเข็น ส่วนควายนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาออกไปให้กินไปไล่ทุ่งค่ะ ส่วนคุณยายนะคะ ก็จะได้เวลาเลี้ยงหลาน ตอนนี้หลานยังไม่ตื่น ยายก็ต้องรีบซักผ้าก่อน ซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าว ค่ะ ก็มีความสุขดีนะคะกับชีวิต ชีวิตคนบ้านนอกเรานะคะ มีความสุขค่ะ